กุหลาบแดงแท่งใจครับผม กุหลาบแดง
ต้นไม้หลายครับ อ้าวมองกล้องมองกล้อง
ยิ้มหน่อย ขออีกรอบขออีกรอบ
ด้วยกินมั้ง
ยิ้มหน่อยแม่ค้าหน่อยโอ้ยปิดหน้าปิดตา
เดี๋ยวจะมาอุดหนุนอยู่นะ จะหมดก่อนเลยนะเอามาหมดก่อน
นี่ <laughs> สวยหรือยังนะ เมื่อไหร่จะสวยนะ
อันนี้แจกฟรีอันนี้แจกฟรี
ได้ฟรีหรือยังครับ เอาเลยมา
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยังยังยัง ไหนคนร้องเพลงอ่ะ ยิ้มหน่อยไหมคะ
มาเสื้อค่ะขอขวดกลับบ้านเลยค่ะ
<laughs> พ่อค้าดุจังเลยพ่อค้า นี่ ของจริงอ่ะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมานี่มานี่ เอาพัดลมไม่แตก รอลบลบ ลบ เอาเอา มามามาอาจจะเห็นรางวัลใหญ่นี่ ผู้ใดจบได้รางวัลใหญ่นี่เฮ้ยกันจังสิแล้ว ให้จบรางวัลใหญ่เลยไอ้สิเฮ้ขึ้นแห้งๆเลยมา ผู้ขาเล่นไหมคะ ผู้เล่นไหมคะ
สุดยอดครับมักนายกน้อยครับ
เอามาเร็วๆมาห้าได้รางวัลใหญ่
เออสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวไปดู
จับได้เงินร้อยจับได้เงินร้อย